สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายเพ็ญดีใจมากเลยค่ะ ที่มีคนติดต่อมาขอดูหนังด้วย ป๊อปคอร์นที่ถืออยู่ในมือ มันก็ล้นแต่ว่ายายเพ็ญกินไปยุบไปตั้งเยอะเลยค่ะ เพราะว่าแกเข้าห้องน้ำยายเพ็ญก็อดหยิบไม่ได้ค่ะ แล้วยายเพ็ญก็อยากจะถ่ายตอนที่เขาซื้อข้าวของในร้าน เขาไม่ให้ถ่ายค่ะเขาห้าม นั่นก็คือลูกสาวของตัวเองค่ะ ยายเพ็ญดีใจมากที่เขาติดต่อมาค่ะ เราจะดูหนังอวตารด้วยกันค่ะ ตอนแรกเราจะไปนั่งทานอาหารก่อนดูหนัง แต่ทีนี้มันไม่ทันก็เลยซื้อของง่ายๆมาทานค่ะ แล้วมีการกระชับด้วยนะคะว่าห้ามดื่มเยอะ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องฉี่ เพราะหนังมันตั้ง3 ชั่วโมงค่ะ มีความสุขค่ะเพื่อนๆ
มาดูหนังกับลูกสาวค่ะเพื่อนๆ ซื้อแฮมเบอร์เกอร์มา ลูกสาวคนซื้อ แล้วก็ซื้ออันนี้ด้วยค่ะเพื่อนๆ ขอเขาถ่าย เขาไม่ยอมให้ถ่าย ตอนนี้เขาไปห้องน้ำ แม่ก็เลยแอบถ่าย มาดูหนังกับลูกสาว ดูอวตารค่ะ แล้วก็มองนั่นมองนี่ เพราะว่าเขาเข้าห้องน้ำ เขาห้ามถ่าย <laughs> โค้กคนละขวด แกบอกว่า3 ชั่วโมง ห้ามดื่มอะไรเขาว่าอย่างนั้น เดี๋ยวเวลาเข้ามา เดี๋ยวยายเพ็ญจะปิดกล้องค่ะเพื่อนๆ <laughs> กินด้วยกันค่ะ ลูกยังไม่มา เมื่อกี้นี่ล้นเลยค่ะเพื่อนๆ ล้น ยายเพ็ญแอบถ่าย <laughs> ป๊อปคอร์นลูกสาวชวนมาดูหนัง เขาติดต่อมาอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ เขาก็หยุดหยุดให้หาย <laughs> ยายเพ็ญก็ดีใจ อันนี้จะเอาเข้าไปกินข้างในค่ะ ตอนแรกกะว่าจะไปกินอาหารข้างนอก ทีนี้ไม่ทันค่ะ แกก็เลยรีบไปกินไปซื้อที่แมคโดนัลด์ ตอนนี้คนเยอะเลย แล้วทางเข้านะคะเพื่อนๆไม่เคยเปียกอย่างนี้เลยค่ะ ทางเข้าเขาปูพรม2ผืนใหญ่ๆ หน้าประตูด้านในนะคะ พอเข้ามาโอ้โหยังกะอ่างน้ำเลยค่ะเพื่อนๆ มันอมน้ำเพราะว่าข้างนอกเป็นหิมะ ไม่เคยเห็นพรมเปียกถึงขนาดนี้2พรมใหญ่ๆโหเปียกยังกะเดินบนโคลนเลยค่ะเพื่อนๆ มาเลยค่ะลูกสาวมาแล้วค่ะ แอบถ่ายมาแล้วมาแล้วแล้วกันเลย